สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเที่ยวเขาพญาเดินธงนะคะ
อย่าดูดอะมันหันหน้าไปทางนู้นเห็นไหม
จุดชมวิวของ
หันหน้าไปทางนี้
เขาพญาเดินธงค่ะ
ถ้าไปนู่นมันก็ไม่มีน้ำหรอกไง
เราจะมองเห็น
ไปทางนู่นไม่มีน้ำแล้วก็อันนี้เนี่ย มีน้ำมัน
เราจะเห็นรถไฟด้วยค่ะ
นั่นเด็กมันมีน้ำมันสุดท้ายแล้ว
เห็นถนนรถไฟนะคะ เห็นรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักด้วยนะคะ มีสองช่วงนะคะ เพื่อนๆ
ตอนพ่อปั่นจักรยานก็ไม่สนใจเนาะตอนนั้น
วิวสวยๆค่ะข้างบน
ปั่นน่ะสนใจไป
เขาพญาเดินธงนะคะ นู้นตรงนู้นนะคะ
หาไงล่ะ
เป็นหมู่บ้านโคกสลุงนะคะ
จากไหน
เห็นแล้วค่ะ มันจะมีโรงไก่ ตรงนี้โรงไก่เยอะนะคะ บรรยากาศโรงไก่ เป็นหมู่บ้าน ฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านโคกสลุงนะคะ เขื่อนป่าสักนะคะ ที่ถ่ายไปคลิปแรกอะค่ะ เป็นอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นอำเภอค่ะ ช่วงนี้จะเป็นตำบลนะคะ ตำบลของโคกสลุงนะคะ เขาจะเรียกว่าไทยเบิ้งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราจะมองเห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมราง รถไฟลอยน้ำนะคะ มันจะมีรถไฟลอยน้ำอยู่สองช่วงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆนะคะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีค่ะเพื่อนๆ ขอให้ภาพบรรยายกันแล้วกันนะคะเพื่อนๆ ว่าสวยขนาดไหนบรรยากาศวันนี้ ทิวทัศน์ก็โอเคนะคะ บรรยากาศโอเคเลยค่ะ ขึ้นมาหายเหนื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศ ดูทิวทัศน์นะคะ เพื่อนๆคะ ถ้ามาเที่ยวเขื่อนป่าสักอย่าลืมขึ้นเขาพญาเดินธงด้วยนะคะ ถนนหนทางสะดวกสบายเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี่เป็นถนนลูกรังค่ะ เดี๋ยวนี้ขึ้นมาได้ค่ะ รถต่ำรถสูงรถเก๋ง รถปิกอัพขึ้นมาได้หมดแล้วค่ะ ตอนนี้สบายแล้วค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นบรรยากาศข้างล่างเลยค่ะ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ